หากคุณเกิดระหว่างวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ถึง สิบห้า ธันวาคม จงตั้งใจฟังให้ดีเพราะนี่ไม่ใช่คำทำนายธรรมดาแต่นี่คือรหัสลับแห่งโชคลาภของจักรวาลที่เขียนไว้เฉพาะคุณเท่านั้น ชาวราศีพิจิก ผู้ครอบครองพลังลึกลับ และจิตวิญญาณลึกซึ้งที่สุด ในจักรราศีปีนี้ดาวเปลี่ยนดวงพลิกฟ้าเปิด พร้อมผลักดันให้คุณได้ก้าวเข้าสู่เส้นทางแห่งโชคใหญ่เงินก้อนความสำเร็จและการปลดล็อกกรรมเก่าที่เคยฉุดรั้ง พลังของคุณในช่วงนี้จะไม่ธรรมดา ไม่ว่าจะเป็นการเสี่ยงโชคถูกหวยได้เงินก้อนแบบไม่คาดฝัน หรือมีคนโอนเงินแบบไม่ตั้งใจทุกอย่างจะเริ่มเคลื่อนที่เพราะพลังจักรวาลกำลังบอกว่าถึงเวลาของพิจิกแล้ว อย่าแปลกใจถ้าชีวิตคุณเริ่มเจอเรื่องประหลาดแบบเฉียบพลัน เช่นนกบินวนหน้าบ้าน คนเก่าๆ ทักมาหรือฝันซ้ำๆเหมือนเป็นสัญญาณเพราะทั้งหมดนั้นคือเบาะแสของโชคลาภที่คุณต้องไขให้ได้ วันนี้คุณจะได้รู้ทุกด้านของดวงทั้งการเงินการงานความรักโชคลาภและชีวิต พร้อมทั้งข้อโดดเด่น จุดที่ต้องระวังและเคล็ดลับเสริมดวงให้รวยไม่หยุดโชคไม่หมดสุขภาพไม่พังและพลังชีวิตล้นเกินใครในช่วงนี้ จงตั้งใจฟังเพราะทุกคำคือพลังจักรวาลที่ต้องการให้คุณ เติบโตร่ำรวยและหลุดพ้น ราศีพิจิก ยี่สิบสาม ตุลาคม ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน เป็นราศีที่เปี่ยมด้วยพลังงานลึกลับมีเสน่ห์ลุ่มลึก และมักจะมีจิตใจที่เข้มแข็งภายในมักเต็มไปด้วยความทะเยอทะยานและมุ่งมั่น เมื่อราศีพิจิกตั้งเป้าหมายแล้ว พวกเขามักจะไม่หยุดจนกว่าจะได้ในสิ่งที่ต้องการด้านลึกของราศีนี้ยังแฝงไปด้วยสัญชาตญาณที่เฉียบแหลม และความสามารถในการอ่านใจคน ได้แม่นยำด้านล่างนี้คือการทำนายดวงชะตาของชาว ราศีพิจิกในแต่ละช่วงอายุแบ่งออกเป็นห้าด้านหลัก ได้แก่การเงินการงานโชคลาภความรักและชีวิตโดยรวม ช่วงอายุ สิบห้าถึงยี่สิบห้า ปี การเงิน ในวัยเริ่มต้นของชีวิตราศีพิจิกมักต้องเผชิญกับบทเรียนเรื่องการบริหารเงินค่อนข้างมาก รายรับที่มีอาจยังไม่มั่นคง เพราะยังอยู่ในช่วงศึกษาหรือเพิ่งเริ่มเข้าสู่โลกของการทำงานการใช้เงินในช่วงนี้มักจะไปกับเรื่องไลฟ์สไตล์ความรักและความอยากรู้อยากลองอย่างไรก็ตาม ด้วยความเฉลียวฉลาดตามธรรมชาติของราศีพิจิก หากเรียนรู้เร็ว และรู้จักวางแผนการเงินตั้งแต่ต้นจะสามารถปูพื้นฐานทางการเงินที่มั่นคงได้ในระยะยาว การงาน เป็นช่วงของการค้นหาตัวตนพิจิกในวัยนี้อาจยังไม่แน่ใจว่า ต้องการอะไร ในชีวิตแต่จะเริ่มแสดงออกถึงความทะเยอทะยานและความต้องการสร้างผลงานที่เป็นที่ยอมรับมีแนวโน้มจะหลงใหลในงานที่ท้าทาย และมักเลือกทางเดินที่ไม่เหมือนใครหากได้ทำงานด้านจิตวิทยาการวิจัยการสืบสวนงานลึกซึ้งหรือศิลปะล้ำลึกจะสามารถฉายแววได้เร็ว โชคลาภ โชคของพิจิกในช่วงนี้ขึ้นอยู่กับสัญชาตญาณถ้าเชื่อในลางสังหรณ์มัก จะนำพาไปสู่สิ่งที่ดีได้อาจมีโชคแบบไม่คาดคิดจากการเสี่ยงเล็กน้อยเช่นการจับฉลากหรือโอกาสที่มาจากเพื่อนฝูงแบบไม่ตั้งใจอย่างไรก็ตามพึงระวังอย่าโลภหรือทุ่มมากเกินไปเพราะโชคของพิจิกมักมาแบบพอดีไม่ใช่แบบถล่มทลาย ความรัก ความรักในวัยนี้ของพิจิกมักเข้มข้นและจริงจังเกินวัยเป็นคนที่รักแล้วรักเลยทุ่มเทให้สุดหัวใจแต่เพราะความหึงหวงความลึกซึ้งและความไม่ยอมใครง่ายๆทำให้มักเจอปัญหาความสัมพันธ์แบบรุนแรงอารมณ์แปรปรวนบ่อยพึงเรียนรู้การควบคุมอารมณ์เพื่อสร้างความสัมพันธ์ที่มั่นคง ชีวิตโดยรวม ชีวิตของพิจิกในวัยนี้เหมือนการเดินบนสะพานเชือกต้องฝึกฝนความแข็งแกร่ง ทั้งร่างกายและจิตใจ หากผ่านพ้นบททดสอบ ในวัยนี้ไปได้จะสามารถวางพื้นฐานสำคัญสำหรับชีวิต ในอนาคตและเป็นช่วงเวลาสำคัญในการหล่อหลอมตัวตนที่แท้จริง ช่วงอายุ ยี่สิบหกถึงสามสิบห้า ปี การเงิน นี่คือช่วงเวลาแห่งการสะสมทรัพย์อย่างจริงจังราศีพิจิก จะเริ่มคิดถึงความมั่นคง ทางการเงินมากขึ้นมีแนวโน้มที่จะลงทุนอย่างรอบคอบและไม่ชอบเสี่ยง โดยไม่จำเป็นหากใช้สัญชาตญาณในการตัดสินใจเรื่องการเงินอย่างชาญฉลาด จะมีโอกาสสร้างฐานะได้อย่างมั่นคงรายรับอาจมาจากหลายทางทั้งงานหลักธุรกิจส่วนตัวหรือรายได้จากการลงทุน การงาน เป็นช่วงที่พิจิกเริ่มเข้าสู่จุดแข็งในเส้นทางอาชีพมีโอกาสเติบโตในตำแหน่งอย่างรวดเร็ว โดยเฉพาะในสายงานที่ต้องใช้ไหวพริบการวิเคราะห์หรือความลึกซึ้งเช่นงานกฎหมายวิจัยการแพทย์การเงินงานราชการระดับสูงหรือแม้แต่งานด้านจิตวิญญาณหากตั้งใจจริงพิจิกสามารถกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญหรือหัวหน้าทีมได้ในช่วงปลายของวัยนี้ โชคลาภ โชคเริ่มคงที่และไม่ได้มาง่ายเหมือนวัยหนุ่มสาวแต่กลับมาในรูปแบบของโอกาสทางอ้อมเช่นการได้เจอคนที่ช่วยสนับสนุนหรือการได้โอกาสงานที่ยกระดับชีวิตโชคของพิจิกมักมาในเวลาที่เหมาะเจาะและคาดไม่ถึงต้องอาศัยความอดทนและความเชื่อมั่นในเส้นทางของตนเอง ความรัก ความรักในวัยนี้ของพิจิกมีแนวโน้มจริงจังต้องการความสัมพันธ์ที่มั่นคงเป็นวัยที่พิจิกมักเริ่มมองหาคู่ชีวิตมีโอกาสเจอคนที่ใช่และพร้อมจะสร้างอนาคตร่วมกันอย่างไรก็ตามความลึกซึ้งและความห่วงแหนในความสัมพันธ์ของพิจิกอาจทำให้เกิดความขัดแย้งบ่อย หากไม่ยอมปรับตัวควรเรียนรู้ที่จะให้อิสระ และไว้ใจกันมากขึ้น ชีวิตโดยรวม ชีวิตในวัยนี้คือการสร้างหลักฐานพิจิกจะมีวิสัยทัศน์ชัดเจนมีเป้าหมายที่ต้องการไปให้ถึงและจะใช้ความมุ่งมั่นอย่างเต็มที่ในการทำให้สำเร็จ เป็นวัยแห่งความเหนื่อยแต่คุ้มค่าหากอดทนพอพิจิกจะสามารถก้าวขึ้นเป็นผู้นำหรือบุคคลที่น่าเกรงขามในสายตาผู้อื่นได้ ช่วงอายุ สามสิบหกถึงสี่สิบห้า ปี การเงิน พิจิกในช่วงวัยนี้จะมีเสถียรภาพทางการเงินสูงหากบริหารเงินได้ดีตั้งแต่วัยก่อนจะเริ่มเห็นผลอย่างชัดเจนในช่วงนี้รายได้คงที่อาจมีรายรับจากทรัพย์สินหรือธุรกิจที่สร้างมาก่อนหน้าแต่ต้องระวังการใช้เงินเพื่อความฟุ่มเฟือยเกินตัวเพราะพิจิกในวัยนี้มักต้องการความหรูหราหรือความสำเร็จที่จับต้องได้ การงาน ช่วงเวลานี้ถือเป็นจุดพีคของราศีพิจิกในเรื่องอาชีพเป็นวัยที่ผลงานเริ่มปรากฏชัดได้รับความเคารพนับถือในวงการมีโอกาสได้ดำรงตำแหน่งบริหารหรือก้าวสู่ระดับสูงในองค์กรหากทำธุรกิจของตัวเองก็จะเริ่มมีกำไรอย่างเป็นรูปธรรมเป็นช่วงที่ต้องใช้สัญชาตญาณในการรักษาสิ่งที่สร้างมาให้มั่นคงยั่งยืน โชคลาภ โชคของพิจิกในวัยนี้จะมาในรูปแบบของความสำเร็จ จากความพยายามเช่นโอกาสขยายธุรกิจการได้เจอผู้สนับสนุนที่เปลี่ยนชีวิต หรือการลงทุน ที่ให้ผลตอบแทนดีไม่ใช่โชคแบบลาภลอยแต่เป็นโชคจากการวางแผนและการมองการไกลพิจิกในวัยนี้ต้องรู้จักแบ่งโชคเพื่อคนรอบตัวจะทำให้ดวงแข็งแรงยิ่งขึ้น ความรัก ในวัยนี้ความสัมพันธ์จะนิ่งขึ้นแต่พิจิกยังคงมีความต้องการลึกซึ้ง และการเชื่อมโยงทางอารมณ์ หากความสัมพันธ์ในอดีตมั่นคงจะเป็นคู่ชีวิตที่ร่วมฝ่าฟันทุกอย่างไปด้วยกันแต่ถ้าความสัมพันธ์มีรอยร้าวมาก่อนหน้านี้ก็อาจถึงจุดแยกทางได้ชาวพิจิกในวัยนี้จะต้องเรียนรู้ศิลปะของการให้อภัยและการสื่อสารอย่างแท้จริง ชีวิตโดยรวม เป็นวัยแห่งการเก็บเกี่ยวและประเมินตนเองพิจิกจะเริ่มมองย้อนกลับไปว่าอะไรที่สำเร็จอะไรที่พลาดและจะวางแผนอนาคตอย่างจริงจังมากขึ้น หากใช้ชีวิตอย่างมีสติวัยนี้จะเป็นหนึ่งในช่วงที่พิจิกภาคภูมิใจที่สุดในชีวิต ช่วงอายุ สี่สิบหกถึงหกสิบ ปี การเงิน การเงินของพิจิกในวัยนี้มักมั่นคงจากหลักฐานที่สร้างมารายได้อาจไม่ได้เพิ่มขึ้นรวดเร็วเหมือนก่อนแต่มีรายรับจากทรัพย์สินหุ้นหรือธุรกิจที่ส่งต่อความสามารถในการวางแผนการเงินยังคงอยู่หากไม่ประมาทพิจิกสามารถใช้ชีวิตแบบไม่ต้องกังวลด้านการเงินได้สบาย การงาน พิจิกในวัยนี้มักลดระดับความเร่งรีบลงและหันมาเป็นผู้ให้คำปรึกษาหรือผู้มีประสบการณ์ในสายงานเป็นช่วงที่สามารถเป็นผู้นำทางจิตวิญญาณหรือที่ปรึกษาด้านธุรกิจได้ดีงานในวัยนี้คือการส่งต่อความรู้หรือเริ่มต้นโปรเจกต์ที่เป็นมรดกของชีวิตเช่นหนังสืองานสอนหรือโครงการเพื่อสังคม โชคลาภ โชคของพิจิกในวัยนี้มักมาในรูปแบบของบุญเก่า หรือผลจากการกระทำในอดีต หากเคยช่วยเหลือใครไว้จะได้รับผลตอบแทนกลับคืนมามีโอกาสได้รับการสนับสนุนจากคนรุ่นใหม่หรือลาภจากการให้แบบไม่คาดคิด ความรัก ความรักในวัยนี้จะสงบและมั่นคงมากขึ้นพิจิกจะมองความสัมพันธ์แบบลึกซึ้งทางจิตใจมากกว่าร่างกาย หากมีคู่ชีวิตที่เคียงข้างกันมานานจะกลายเป็นเพื่อนแท้ที่อยู่ด้วยกันตลอดไปแต่ถ้าผ่านการหย่าร้างหรือพลัดพรากมาอาจเริ่มต้นความรักใหม่ที่เรียบง่ายแต่มีคุณค่า ชีวิตโดยรวม เป็นวัยแห่งการถอยหลังหนึ่งก้าวเพื่อมองชีวิตทั้งภาพรวมพิจิกจะใคร่ครวญถึงความหมายของชีวิต และเริ่มวางแผนการใช้เวลาที่เหลืออย่างคุ้มค่าเป็นช่วงที่เหมาะกับการแสวงหาทางจิตวิญญาณการเดินทางเพื่อค้นหาความหมาย หรือการบำเพ็ญประโยชน์เพื่อทิ้งร่องรอยในโลก ช่วงอายุ หกสิบเอ็ด ปีขึ้นไป การเงิน ราศีพิจิกในวัยนี้จะอยู่อย่างมั่นคงหากวางแผนไว้ดีในอดีตมีรายได้จากบำนาญการลงทุนหรือการส่งต่อกิจการอาจมีความสุขจากการแบ่งปันทรัพย์สินให้ลูกหลานหรือใช้จ่ายเพื่อการกุศลหากไม่ประมาทในวัยกลางคนพิจิกวัยนี้จะไม่ขาดแคลน การงาน เป็นช่วงที่พิจิกจะถอยจากเวทีการทำงานอย่างเป็นทางการแต่มัก ยังไม่หยุดนิ่ง เพราะมีแรงขับภายในสูงอาจหันมาทำงานที่ใช้ใจเช่นงานอาสาสมัครงานให้คำปรึกษาหรือเขียนหนังสือเป็นวัยที่ได้ถ่ายทอดประสบการณ์และกลายเป็นแรงบันดาลใจให้คนรุ่นหลัง โชคลาภ โชคในวัยนี้คือสุขภาพความสงบใจและความสัมพันธ์ที่ดีหากทำบุญไว้มาก จะได้รับผลตอบแทนทั้งทางวัตถุ และจิตใจมีโอกาสได้รับทรัพย์จากลูกหลานหรือจากสิ่งที่ไม่คาดคิดมาก่อน ความรัก ความรักในวัยนี้จะกลายเป็นพลังเงียบที่อบอุ่นพิจิกจะรู้ว่ารักแท้คือความเข้าใจและการอยู่เคียงข้างกันแม้จะไม่มีความหวือหวาเหมือนวัยหนุ่มสาวแต่กลับเปี่ยม ด้วยคุณค่าหากอยู่คนเดียวก็จะเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง และใช้ชีวิตแบบสงบงาม ชีวิตโดยรวม เป็นช่วงเวลาทบทวนทุกสิ่งพิจิกจะหวนคิดถึงสิ่งที่ได้สร้างและเลือกสิ่งที่ต้องการทิ้งไว้ในโลกเป็นวัยที่จิตใจจะเบาสบายขึ้นหากใช้ชีวิตมาด้วยความมุ่งมั่นและมีจิตใจดีพิจิกจะเป็นบุคคลที่ผู้คนเคารพรักและกล่าวถึงด้วยความชื่นชม ต่อไปนี้คือข้อโดดเด่นข้อควรระวังและเคล็ดลับการเสริมดวงสำหรับชาวราศีพิจิก สคอร์ปิโอ อย่างละเอียด ในแต่ละด้านเพื่อให้คุณเข้าใจตนเองลึกซึ้งขึ้นและสามารถใช้ประโยชน์จากพลังของราศีนี้ได้อย่างเต็มที่พร้อมระมัดระวังจุดอ่อนที่อาจเป็นอุปสรรคในการดำเนินชีวิต ข้อโดดเด่นของราศีพิจิก หนึ่ง จิตใจลึกซึ้งและชาญฉลาด ชาวพิจิกเป็นผู้ที่มีความเข้าใจชีวิต ในระดับลึกมีความสามารถในการวิเคราะห์สถานการณ์ซับซ้อนได้อย่างเฉียบขาดมองเห็นสิ่งที่คนอื่นมองข้ามมีสัญชาตญาณในการอ่านใจคนและสังเกตพฤติกรรมอย่างแม่นยำทำให้มักประสบความสำเร็จในสายงานที่ต้องใช้ความลึกซึ้งเช่นนักจิตวิทยานักสืบนักวิจัย สอง พลังใจแข็งแกร่ง เมื่อชาวพิจิกมีเป้าหมายแล้วพวกเขาจะไม่ยอมแพ้ง่ายๆมีพลังในการฝ่าฟันอุปสรรคทุกอย่างเพื่อไปให้ถึงเป้าหมายเป็นนักสู้ที่ไม่ยอมล้มเลิกแม้ ในสถานการณ์ที่ดูเหมือนไร้ทางออก สาม เสน่ห์ลึกลับและดึงดูดใจ พิจิกมีเสน่ห์เฉพาะตัวเป็นคนที่ไม่ต้องพูดมากแต่ก็สามารถสะกดคนรอบข้างได้เป็นราศีที่มัก ทำให้คนรู้สึกอยากเข้าใกล้แม้จะไม่เปิดเผยตัวเองมากนักมักมีบุคลิกที่น่าค้นหา สี่ ความจงรักภักดีและเด็ดเดี่ยว หากรักใครหรือเชื่อใจใครพิจิกจะภักดีอย่างแน่วแน่พร้อมปกป้องและยืนหยัดข้างคนคนนั้นจนถึงที่สุดเป็นเพื่อนแท้และคนรักที่ไม่มีวันหักหลัง ห้า เปลี่ยนแปลงตัวเองได้เก่ง พิจิกเป็นราศีที่สามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้อย่างสุดขั้วจากจุดตกต่ำที่สุดกลับมายืนอย่างสง่างาม ได้มีพลังแห่งการฟื้นตัวและเติบโตหลังความล้มเหลวที่สูงกว่าราศีอื่น ข้อควรระวังของราศีพิจิก หนึ่ง อารมณ์รุนแรงและเก็บกด พิจิกมักไม่แสดงความรู้สึกออกมาให้เห็นตรงๆแต่ภายในเต็มไปด้วยอารมณ์ลึกซึ้ง หากสะสมความโกรธความเสียใจ หรือความอิจฉาไว้นานๆอาจเกิดการระเบิดทางอารมณ์อย่างรุนแรงโดยไม่คาดคิด สอง ความหึงหวงและควบคุม พิจิกเมื่อรักแล้วมักผูกพันแน่นแฟ้นจนบางครั้งกลายเป็นการควบคุมหรือจ้องจับผิดคู่รักได้ง่ายควรฝึกปล่อยวางและให้ความเชื่อใจเพื่อไม่ให้ความสัมพันธ์ตึงเครียด สาม ไม่ให้อภัยง่าย ชาวพิจิกมักจำความผิดของผู้อื่นได้นานมีแนวโน้มจะไม่ให้อภัยคนที่ทำให้เจ็บลึกแม้ภายนอกจะดูสงบแต่ในใจอาจยังโกรธหรือแค้นอยู่ควรฝึกการปล่อยวางเพื่อลดภาระทางจิตใจ สี่ ยึดมั่นในความคิดของตัวเอง ด้วยความมั่นใจในตนเองสูงพิจิกมักไม่ยอมรับความคิดเห็นของผู้อื่นง่ายๆ และอาจปิดกั้นมุมมองใหม่ๆซึ่งเป็นอุปสรรคต่อการเติบโตควรฝึกฟังอย่างเปิดใจและเรียนรู้จากผู้อื่น ห้า ชอบอยู่ในโลกส่วนตัวเกินไป พิจิกชอบเก็บตัวและไม่ชอบเปิดเผยเรื่องส่วนตัวแม้ในบางสถานการณ์อาจดูเย็นชาหรือไม่เข้าสังคมควรเรียนรู้การเปิดใจมากขึ้นเพื่อสร้างเครือข่ายที่แข็งแกร่งในชีวิต เคล็ดลับการเสริมดวงราศีพิจิกอย่างละเอียด ด้านการเงิน วางแผนการเงินระยะยาวด้วยสัญชาตญาณ ใช้ความสามารถในการคาดการณ์และวิเคราะห์ของคุณในการเลือกลงทุนหรือการใช้เงินอย่างรอบคอบ สะสมทรัพย์สินที่มั่นคงเช่นอสังหาริมทรัพย์ทองคำหรือหุ้นคุณภาพสูงที่ถือครองระยะยาว บริจาคเงินช่วยเหลือผู้อื่น โดยเฉพาะในเรื่องการศึกษาหรือผู้ที่มีจิตใจเจ็บป่วย จะช่วยเปิดช่องทางโชคลาภใหม่ ด้านการงาน เลือกงานที่ต้องใช้สมองและหัวใจร่วมกัน เช่นงานจิตวิทยาวิจัย การแพทย์การวางกลยุทธ์ และอื่นๆ จะทำให้คุณเติบโตเร็ว อย่ากลัวการเริ่มใหม่หากรู้สึกว่าไม่ใช่เพราะพิจิกมีพลังในการฟื้นตัวและเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เสมอ รักษาความสัมพันธ์ในที่ทำงานด้วยความเคารพ และความยุติธรรมแม้จะไม่ชอบเข้าสังคม ควรเลือกเปิดใจในโอกาสสำคัญ ด้านโชคลาภ เชื่อในลางสังหรณ์ของตัวเองชาวพิจิกมักมีเซนส์แม่นยำ ถ้ารู้สึกว่าควรหรือไม่ควรทำอะไรจงเชื่อในความรู้สึกนั้น หมั่นสร้างบุญด้วยการปล่อยสัตว์ทำบุญเกี่ยวกับสุขภาพหรือคนที่ทุกข์ทรมานทางจิตใจ บูชาพระแม่กาลีหรือเทพแห่งความเปลี่ยนแปลงเช่น พระพิฆเนศเพื่อช่วยตัดกรรมเก่าและเปิดทางใหม่ในชีวิต ด้านความรัก ฝึกการสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา โดยไม่ใช้อารมณ์พิจิกจะประสบความสำเร็จในความรักมากขึ้น หากเรียนรู้ที่จะพูดในเวลาที่ควร แบ่งปันความรู้สึกให้คู่รักรับรู้ไม่เก็บไว้คนเดียว เพราะความลึกซึ้งของคุณจะกลายเป็นสายใยแห่งความเข้าใจ หลีกเลี่ยงการครอบครองคนรักให้พื้นที่และไว้วางใจกันความสัมพันธ์จะมั่นคงยิ่งกว่าเดิม ด้านชีวิตและจิตใจ มันทำสมาธิหรือเดินจงกรมเพื่อระงับอารมณ์ เพราะพิจิกมีพลังภายในมหาศาล การทำจิตให้นิ่งจะช่วยให้ชีวิตสมดุล ใช้ความเจ็บปวดเป็นพลังแห่งการเปลี่ยนแปลงไม่หลีกหนีความผิดหวังแต่เรียนรู้ที่จะนำมันมาเป็นเชื้อไฟของการเติบโต ปล่อยวางอดีตและให้อภัยทั้งตัวเองและผู้อื่น จะทำให้ใจคุณเบาและพร้อมรับสิ่งใหม่ที่ดีกว่าเดิม